หวัดดีค่ะหนูรัตค่ะ
แต่ดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
จริงนะหาผัวทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่
โอ้ยเจ๊
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
จริงนะ
ออกไปสัตว์
โอ้ยเจ๊ ดินหาผัวมึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
Don't care
มึงต้องตายแน่ จริงนะดินหาผัว
ขอโทษกูเดี๋ยวนี้ยกมือไหว้ขอโทษกู
ดินหาผัว
นั่งลงไปเลยอีเวท
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บังลีไข่โรตี
กูไม่ใช่บางอีสัตว์
เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่ ไอ้พวกตัวเหี้ยเนี่ย
เอาไปแดก
คริสเตียนลาบูตอง ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ ดินหาผัว
อีสัตว์
มันจะมีกระเทยเด็กใกล้ตายแล้วนะคะเนี่ยฮะน่าโดน
เท่เลย
มึงมานี่
จริงนะ เอาไปแดก ดินหาผัว
กูจะไปตบปากมันถึงที่ ไอ้พวกตัวเหี้ยเนี่ย
มึงต้องตายแน่
ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
มานี่เลยอีเปรตอยู่เฉยๆให้กูตีหน่อยก็ไม่ได้นั่งลงไปเลยอีเวท
จริงนะ จริงนะหาผัว
เรื่องราวดีๆเวอร์
จริงนะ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 ตอแหลอีสันดาน จริงนะหาผัว
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ลีน่าอีโง่อิตาลีควาย
อัดไปเลย
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
ดอกทองช้างเย็ด มึงมานี่ จับเท้า
หาผัว
เจอตัวมันแล้วนะคะ นี่คืออีตัวต้นเรื่องนะคะ ขอโทษกูเดี๋ยวนี้ ยกมือไหว้ขอโทษกูเดี๋ยวนี้
หาผัว
มึงมานี่
อยู่เฉยๆให้กูตีหน่อยก็ไม่ได้ นั่งลงไปเลยอีเวท
I piece all my girl to be need too sexy. Third line on my door on gas bed naughty I'm out นี่นะคะ เหนื่อย
ออกไปสัตว์ อีเหี้ย
ไปใส่กระเทยหน่อย
หาผัว ในวันที่เดิน
เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่
ผีหลอก
เอาไปแดก